นี่พี่โจผมจะนำเสนอนวัตกรรมใหม่ยาเครื่องดื่มชูกำลัง
โอ้โห
อ๋อ
เอ้ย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 นานไปเปล่านานไปเปล่าเดี๋ยว
มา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 
นี่เหรอ
อ๋อเนี่ยทางเข้า
บอกว่าตามสายไฟมา
โอ้ตามอยู่ไหน
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
โอ้ชิต
เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มา
เดี๋ยวเดี๋ยวคฤหาสน์สเปนเซอร์
ระวังระวังปืน ระวังคนถือปืน
เชี่ยคฤหาสน์สเปนเซอร์ก็มาว่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
หน้ากากยา
อย่าแม้แต่จะคิดอย่าแม้แต่จะคิด
เฮ้ยแต่ถ้าไปขายไปเท่าไหร่วิ่ง
49
49เอาไปวางข้างนอกกันเลยเอาวางข้างนอกกันเลย
เฮ้ยอย่าใส่ อย่าหาใส่ฮัลโหล
ชิบหายแล้วชิบหายแล้ว
อ้าวเดี๋ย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 วเกิดอะไรขึ้น
ยูโกะ ยูโกะ
อ้าว เฮ้ย
เรียบร้อย
อ้าว
ยูโกะ
เชียละเกิดอะไรขึ้นวะ อ้าว ยูโกะ ยูโกะ
ไปแล้ว
เฮ้ยนั่นไงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย กูโดนกัด โดนมากัด
ไม่ได้แล้วนี่
เชี่ยวิ่งแล้ววิ่งวิ่ง
หนีดิ
เชี่ย what the fuck
แม่งเอ้ยบอกแล้วอย่าใส่อย่าใส่ไม่เชื่อไอ้เหี้ยบอกแล้วอย่าใส่เหี้ยไม่เชื่อ
ขึ้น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 เออช่วยติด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 
เดี๋ยวนะ
เห็นปะ
มันศพพี่เหรอ อ๋อเรากลายเป็นซอมบี้เหรอ
ไปแล้วอีสัตว์ ทำไมกูเห็นโหใช่เลยเหี้ยด้วยดิ
ไม่ได้อะไรเลย
เฮ้ย ทำไมมันถอดไม่ได้อ่ะ
โห
บอกแล้วมันถอดไม่ได้มึงก็ไม่เชื่อกู
ทำไมฝรั่งคนนั้นมันถอดได้ทำไมถึงมาใส่เล่นได้อยู่เลย
มันถอดไม่ได้
ผมไปดูฝรั่งมานึกว่ามันถอดเล่นได้ที่ไหนไม่ใส่แล้วใส่เลยก็คิด
ไม่ใส่ถอดไม่ได้อย่างเดียวไม่พอมันมากัดพี่ต่อเดี๋ยวมันมากัดพี่ต่อหน้าประตูอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวนะแป๊บนึงนะทำไมมันมี3ตัวข้างล่างอ่ะ
ใช่ไงกูเห็นว่ามี3ตัวกูเลยถอยไอ้เหี้ย
เราจะเอาอะไรนะ เราจะเอา transporter ใช่ไหม
transporter ใช่ใช่
เออ teleporter
เออ teleport
คำถามไอ้นี่มันพาถ้าสมมติเราเข้าไปที่คือมันจะสุ่มเราไปตรงไหนก็ได้ใช่ไหม
ไม่ใช่ teleport คือกลับมา reverse ต้อง reverse เออไอ้นี่มันขายได้ป่าวะอีป้ายเนี่ยป้ายซิกกัน
เอาเดี๋ยว
โอ้ยชิบหาย
เอาเอา เล่นเล่น เดี๋ยว โอ้
ไม่นะ
ไม่เปิดไอ้นี่เฮ้ย take off แล้วเราแบบกระโดดออกไปเฉยมันจะฟัง เอาแล้วซิทคอมเฉย
เนี่ยจะขึ้นยังไงอ่ะ ดิไอ ไปแล้ว ชิว โอ๊ยโอ๊ย เด็กเหี้ย แล้วขึ้นไป
มาแล้ว เชีย ยายขึ้นเลยยายขึ้นเลย เชีย
It was at this moment Jackson knew. He fucked up.
เอ้ย อะไรวะเดี๋ยวก่อน แย่ว่ะเดี๋ยวก่อน
อยู่มีคนพูด
อะไรวะ นึกว่ารอดแล้ว
มาแรงเอ็ด what the fuck
เดี๋ยวเชื่ออะไรเมื่อกี้เชื่ออะไรเมื่อกี้เดี๋ยว
อยู่มีคนพูดโดนงาบเลย
จัด เฮ้ย เฮ้ย
อย่ากดนะ
ของดี แต่มือไม่ว่างหรอวะเพราะข้างบน
งั้นเดี๋ยวเราลงทางหนีไฟแล้วกันเนาะ
เออ เดี๋ยวเจออะไรเจออะไร
ชอมเปอร์
เจอชอมเปอร์อยากได้แต่
ไปทางไหนเนี่ย
อยากได้แต่เมื่อกี้
เดี๋ยวกี่ไปเอาให้
ระวังระวัง
ไอ้สัส
อ้าว อ้าว เดี๋ยว อ๋ออ๋ออ๋อ เชื่อซิทคอมเฉยเมื่อกี้ นึกว่า
อะไร
ไม่นึกว่าอากิระเอาแต่อันนั้นมาแล้วไงแบบ อีโคตรเชื่อ
เฮ้ยเดี๋ยวตีกับเขาตีกับเขา
มันมีตัวแดงๆมาแล้วนะระวัง
โล
โอเคโอเคมีตัวมีตัวฮะ
พี่โจ
พี่โจอยู่ตรงไหน
ยังอยู่ชั้นบนกับอากิระเกิดอะไรขึ้น เฮ้ย อากิ
อากิโดจิอากิโดจิ
เชี่ยนักแคคเกอร์นักแคคเกอร์
อะไรขึ้น
อากิวิ่ง
แต่ว่า
กีหนีก่อนหนีก่อน
โอ้ยเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
กับบัคเราแล้ว
เจอแล้ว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 ว้า
โอเค โอ้ โน
แพท
ชิบหาย
พี่โจ
เออมาแล้ว
เป็นศพเป็นศพ
แตก
ไม่มีใครเลยด้วยเฮีย
โอ้ยเกิน
คนนี้ก็ไม่ทันว่ะ
บอกจะโลกภายนอกนะครับแคคเกอร์ นัดแคคเกอร์
เฮีย
ไอ้อยู่
ไม่เคยเจอ ครั้งแรกไม่รู้
สวยดีนะ
เจอครั้งแรกเลยนะแคคเกอร์เดี๋ยวก่อน
หัวสปริงเนี่ย
ให้อยู่นิ่งๆนะครับท่านผู้ชมนะฮะไม่ใช่วิ่งเข้ามาหนีเว้ย
ไม่รู้
ก็ไม่รู้
เห็นวิ่งหน้าตั้นเลย โดนหัก
ไม่รู้ไม่เคยเจอ
มันเอา shotgun เป่าอากีเลยแต่โชคดีที่รอดมาได้อะ
ลองเสี่ยงเข้าไปเลยมันมีของกองอยู่หน้าประตูอ่ะแต่ไอ้กีฬาตายลงหน้าประตูดีแต่ว่าไม่ดีกว่าข้างหน้าไม่ชัวร์ ข้างหน้าจะมีไอ้นั่นหรือเปล่า ไอ้อะไรนะคอย
เข้าไป
ฟัง ถอย
อย่าละในกา
คอยเฮก็มาฮัลโหลบ้าบอ
เดี๋ยวไม่ได้แดงมา ฮะ ปิดวอลยัง ขออนุญาตปิดวอลนะมีหมาเข้ามา
อะไรวะเดี๋ยวไอ้ อนุญาตเป็นบอลไม่ตายอ่ะสองคนเลยเสร็จเลยเดี๋ยวกัน
ไอ้เชี่ยแล้วลงมากูโดนใจแอนแดกไอ้สัส
เกินไปฮัลโหล ไม่น่าเกลียดทำไงตอนนี้อยู่ข้างนอกเดี๋ยวก่อน อ๋อนี่ไปนู่นละ
เขาน่าจะรู้แล้วล่ะพวกเราแปลกอ่ะ
ควรจะรู้แล้วล่ะน่าจะจุดนี้ด้วยกัน
Emotional damage.
บ้าบอ บ้าบอที่สุด
ไม่ไหวอ่ะไอ้เหี้ยนี่มันหาเกิน
ไม่ไหวไม่ไหวอันนี้
โอ้ยเกิน เกิน เลิกเลิกพออย่างเงี้ยเลิก
ผมพาตั้งแต่ช็อตไหนวะผมพาตั้งแต่ช็อตที่นายบอกว่าเขาปิดบอลกันแล้วแม่งมี
ปิดวอลนะ
เออโดนแดก ไม่แล้วมันอะไรเกิดไม่ได้พูดอะไรเลยกูโดนแดกอย่างนี้กัน อะไรวะ
กูไปซื้อแล้วแม่งไฟฉายอ่ะกูไปตัวเปล่าไอ้
เกิน
ไอ้เนี่ยไม่ได้ขึ้นอีคิวด้วยซ้ำเอาเหลือตังค์อยู่แค่100 เดียวต้องไปแล้วล่ะ
โอ้โห
ชัดไหม
ชัดเลย โอ้ยน่ากลัวเกินไป
ไปหาของไป ไปหาของไปเอา
เฝ้าไว้เฝ้าไว้เฝ้าไว้
มันอยู่ข้างในมันอยู่ข้างใน
โอเคมองให้อยู่มองให้อยู่
มองไว้มองไว้มองไว้ วิกระดิ่งกระดิ่ง
ไปหาของเลยไปหาของ
โอเคของพี่เต็มละ
เหมือนชั้นสองจะมีของอยู่ประมาณ2 ชิ้นนะ เท่าที่เห็น
เข้าใจละอากีดูให้อยู่อากีอะไรดูให้อยู่เนี่ย
มีชิ้นหนึ่งมุมห้องทางขวา
มุมห้องขวามุมห้องขวาลองดู
ปะโจ
เอ๊
อ๋อเจอละเจอละโอเคโอเค มันมีของอีกไหมอ่ะ
แป๊บนึงนะ ปะโจวะโอเค ตรงไป
นี่แค่นี้จริงเหรอ
ตรงไป แล้วก็ขวา
มันต้องมีเยอะแล้วล่ะ
เอ้ยซ้ายผมมีไกลๆ
ก็ตาม
ซ้ายเหรอ
อันนี้ตันเหรอ
มีทางเข้าอีก
ซ้ายอีก
เฮ้ย
อ๋อมีบันไดมีบันได
ต้องซื้อไฟฉายแล้ว
วิเจอของเจอของ
เมื่อกี้กลัวมากเลย
โอเคเจอน้ำหอม
ต้องซื้อไฟฉายแล้ว
ขึ้นไปอีกทีนึงวิตันละ
มีอีกตัว กำลังมา
ผมมี
อากิระวัง
อากิระวังนะมีอีกตัวหนึ่ง
อากิเห็นแล้ว มองเห็นสองตัวเลยเอาเรื่องอากิต้องนั่งยืนเฝ้าอย่างเงี้ยขา สั่นหมดแล้วเนี่ย
แป๊บนึงนะอากิทนหน่อยทนหน่อย แป๊บนึงโอ้โหสองตัวเชียเดี๋ยวก่อน
เราไปเลยไหม
อากิไว้แค่นี้เหรอ
เดี๋ยว ให้อากิออกมาเลยดีกว่า
พี่ต้อง
อากิโอเคพี่มองอยู่พี่มองอยู่อากิ
ตัวบอลเพิ่มนะ
ถอยมาถอยมา พี่มองให้อยู่พี่มองให้อยู่ถอยเลยถอยเลยถอยมา
ใจนะมันเดินขยับอยู่เนี่ย
เชีย
เอาไงดีเราจะออกไปหรือว่าจะเอาของเพิ่ม
ไม่เพิ่มละไม่เพิ่มละเราออกเลย
โอเคเต็มตัวหนึ่งสองพี่โจออกไป
โอเคหนึ่งสองสาม โอเคโอเค
มีครับ ตีหนัก
ใช่อยู่ตรงนี้ก็ได้ยินเลยเปลี่ยน
ยักษ์อยู่หน้าเรือทางซ้ายเลย คล้ายๆเสาไฟ
เดี๋ยวกำลังจะอ้อมกระต๊อบไป
มันกำลังจะเดินไปด้านหลังถ้าไปไกลกว่านี้มองไม่เห็นละมองไม่เห็น
คนกำลังโดนจับกินแน่เลย
เกียเสียง โจเขากระดึ๊บมาปลอดภัย
เชียละ
คนนั้นแตก
เชีย
น่าจะโดนจับกินไปแล้ว
เมื่อกี้ได้ยิน
โดนจับกินเรียบร้อย
เวยเลยเดี๋ยวก่อนเมื่อกี้ได้ยินเสียงกรี๊ดเลยอ่ะงานงอกแล้ว
โดนจับกินไม่เหลือซาก
กลับมาไม่ได้
มันโดนมันย่อยสลายไปแล้วดิมันโดนซอยจุ้เลยอ่ะ
อันนี้ด้วยเหรอ
เฮ้ยฮีเลียมยาแล้ว
เอา
ก็ไม่ได้เล่นฮีเลียมกันนะสิ
เอออ๋อ ยังจะเล่น
แหมอุตส่าห์แบบซื้อฮีเลียมมา4 อันเอ้ยเอาไปเอาไป อยู่นี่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  เอาไปเอาไปเอาไป
มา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 
พร้อมยังพร้อมยัง
พร้อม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 
เอา3 2 1
อ๋อ
ลองฟังเสียงพูดไปเรื่อยๆพูดไปเรื่อยๆพูดไปเรื่อยๆเสียงมันจะเริ่มเพี้ยน
โอ้ย เดี๋ยวนะ โอ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ยพูดอะไรกันเนี่ยเดี๋ยวก่อน เฮ้ยทำไมมันเบลออย่างงี้ โอ้โห โคตรเบลอ โอ้ยตายละ โอ้ โห ไม่พูดอะไรกันวะไม่รู้เรื่องเลยแสบเดี๋ยวก่อน
เอาอีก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 
เอาอีกเหรอ เดี๋ยวดูด
สูดอีกสูดสูดเข้าไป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 
ดูเข้าไป เอาให้เต็มที่ เอาให้เต็มที่ โอ้ยทำไม รู้สึกเหมือนลอยได้ วิ่งไวจริงกันเหรอเนี่ย ของเนี่ยเอ้ยไม่ของดีจริงว่ะเดี๋ยวก่อน โอ้ยไปทางเดี๋ยวไปทางไหนวะเฮ้ยไปทางไหนวะมองไม่เห็นเดี๋ยวก่อน อ๋ออ๋อเจอแล้วเจอแล้ว โอเค โอ้
ว้าว
โอ้ย
เออ
ว้าว หมดแล้วอ่ะหมดแล้วอ่ะ
เฮ้ยยังไม่หมดว่ะเดี๋ยวก่อน อีกนิด
เฮ้ยมีคนไม่หมดว่ะ
ยังไง
ทำไงดี
เฮ้ย
เอากระบอกขายคืนได้หมอวะ
อ๋อหมดแล้วหมดแล้ว0 บาท
ขายไม่ได้แต่ว่า เรามีของ
<laughs>
ที่เหลืออยู่
เอ้ย
ใครยังไม่แดง
นี่ไงนี่ไง
ยาอยู่ไหนยาอยู่ไหน
อยู่นี่อยู่นี่นี่
ยา
ดู เฮ้ยเดี๋ยวนายระวังนายเจอ
จบ
เรียบร้อยฮัลโหล